ทักษิณกลับมาแล้วทำให้พรรคล่มเขาก็เสียหายลูกเขาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เลือกตั้งคราวหน้าเหลือ5 ล้านลูกเขาก็เสียหายความเป็นชินวัตรก็เสียหายเขานั่นคือตัวจริงของการสร้างรัฐบาลชุดนี้อยู่
อืม
คือคุณทักษิณวันนี้ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย เขาก็เท่ากับยกคะแนนไปให้พรรคก้าวไกลทั้งหมดลูกเขาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เลือกตั้งคราวหน้าเหลือ5 ล้านลูกเขาก็เสียหาย ความเป็นชินวัตรก็เสียหายทักษิณกลับมาแล้วทำให้พรรคล่มเขาก็เสียหาย วันนี้ทักษิณก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้พรรคนี้อยู่ให้ได้
อืม อืม
เขาก็ต้องไปหาองค์ประกอบไปหาประชาชนไปสร้างบ้านหลังใหญ่เขารู้ว่าการจะสู้กับก้าวไกลเนี่ยมันจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ต้องมีนายทุนมีเส้นสายในการเลือกตั้งใช้ระบบแบบที่แบบภูมิใจไทยบวกกับเขาก็ต้องเอาแบบภูมิใจไทยบวกกับก้าวไกลมาเป็นงานใหม่ของเพื่อไทย
อืม
เมื่อก่อนเพื่อไทยไม่ได้คิดเรื่องบ้านหลังใหญ่เท่าไหร่แต่หลังจากที่มีก้าวไกลมาเขาต้องมาคิดเขาต้องกลับไปสู่เรื่องเก่าเป็นเรื่องที่คุณทักษิณเคยปฏิเสธแต่วันนี้มันจำเป็นต้องไปละเขาก็เป็นลูกครึ่งระหว่างก้าวไกล
อืม กับภูมิใจไทยอ่า
กับภูมิใจไทย เพื่อจะสร้างรูปแบบให้ได้ แต่เขาเป็นคนได้เปรียบที่สุดว่าหนึ่ง
อืม
ภูมิใจไทยกับก้าวไกลในโอกาสผสมกันเนี่ยยากที่สุด
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาเองได้เปรียบเพราะฉะนั้นวันนี้คุณทักษิณก็ไปลดบทบาทของภูมิใจไทยอย่าให้แซงตัวเอง
อืม
แล้วก็รักษาสถานะไว้ให้ได้ไม่ให้ตัวเลขต่ำกว่าประชาชน10 ล้านคนให้อยู่กับเขาเขาก็ล็อกตัวเลขว่าวันนี้สมมติว่าใน10
อืม
ล้านที่เขาเคยมีเนี่ยเขาเสียไป6 ล้านเขาต้องไปหา4 ล้านมาเติมให้ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณออกไปเดินเหินทุกวันนี้
อืม
ถ้าเราไม่โกหกตัวเองไม่ดัดจริต เราก็ต้องรู้ว่า เขานั่นคือตัวจริง ของการสร้างรัฐบาลชุดนี้อยู่
อืม อือฮึ
แล้วเขามีหน้าที่ที่จะต้องขวางก้าวไกลไม่ให้เป็นรัฐบาลภายในการเลือกตั้งข้างหน้าให้ได้